ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปรับประทานอาหารของอร่อยกันบ้างนะครับต้องบอกว่าที่อำเภอเหนือคลองนะครับเขาได้มีการจัดงานของดีของร้อยของอร่อยเหนือคลองชูอัตลักษณ์วัฒนธรรมกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวครับ
ค่ะ
บรรยากาศนะครับบริเวณที่ศาลเจ้าเช้งจุ้ยจ้อสู้กงครับอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ครับทางด้านของนายสมชายหานภักดีปฏิมารองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ครับก็ได้เป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมส่งเสริมอาหารพื้นถิ่นนะครับเหนือคลองของดีของร้อยของอร่อยเหนือคลองซึ่งงานนี้ก็จัดขึ้นเป็นครั้งที่สองแล้วครับโดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า กรกฎาคมนี้นะครับในวันนี้ใครที่พอจะมีเวลาก็สามารถไปกันได้นะครับในงานนะครับโดยภายในงานนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าทางด้านของรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นะครับแล้วก็พร้อมด้วยนางชนิสาหานภักดีปฏิมารองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกระบี่นายกิตติกิตติธรกุลครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกระบี่เขตหนึ่งและก็หัวหน้าส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงสื่อมวลชนครับได้ร่วมในพิธีด้วยนะครับงานดังกล่าวครับก็จัดขึ้นมาเพื่อที่จะนำเสนอของดีของเด่นและก็ความเป็นอัตลักษณ์ของด้านอาหารในพื้นที่อำเภอเหนือคลองให้กับประชาชนและก็นักท่องเที่ยวได้รู้จักและก็เป็นการประชาสัมพันธ์อาหารพื้นบ้านที่เป็นเอกลักษณ์ของอำเภอเหนือคลองนะครับให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นภายในงานนะครับต้องบอกว่ามีร้านค้าร้านอาหารจำหน่ายนะครับรวมกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ร้านมีการประกวดร้องเพลงการประกวดวาดภาพการประกวดภาพถ่ายนะครับแล้วก็บรรยากาศภายในงานมีการแข่งขันรับประทานขนมจีนด้วยครับคุณผู้ชมการแข่งขันนะครับรับประทานข้าวเหนียวแกงไก่ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนเป็นจำนวนมากต้องบอกว่างานดังกล่าวนะครับที่สำคัญก็คือเป็นการกระจายรายได้ให้กับชุมชนคนในพื้นที่อำเภอเหนือคลองและการกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับฐานรากหลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า รวมไปถึงการอนุรักษ์ในการสืบสานภูมิปัญญาอาหารพื้นบ้านที่มีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับ